เราใช้ปลายหางช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็นปริมาณ ก็1ช้อนชาได้นะคะ นี่นะคะเราก็จะโรยใส่ไปในถังแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะก็พบกันกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะ มา ทำวิธีใส่ปุ๋ย ให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่ามี FC นะคะถามมาว่า ช่วยใส่ปุ๋ยให้ดูหน่อยว่าถั่วหลังจากที่เราเพาะแล้วแตกใบจริงแล้วใส่ปุ๋ยไปปริมาณเท่าไหนนะคะทีนี้คลิปนี้เราก็เลยจะมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าพวกถั่วพวกแตงพวกผักสวนครัวต่างๆเล็กๆเนี่ยเราจะต้อง ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะในหน้าฝนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อให้เขามีความ สมบูรณ์แล้วก็ต้านทานโรคได้เร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบปล่อยไปตามธรรมชาติเขาก็จะสู้โรคไม่ค่อยได้นะคะหน้าฝนฝนชุกแบบนี้นะคะเราก็จะมาใส่ปุ๋ย ของเราก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้า เพราะว่าการซึม และการดูดธาตุอาหารของต้นไม้จะช้านะคะถ้าใส่พวกปุ๋ยเกล็ดนี่จะเร็วนะคะ ใส่วันนี้ก็ ต้นไม้นะคะผักของเรานะคะก็จะได้กินวันนี้เลยนะคะ พวกเศษหญ้านี้นะคะ สิ่งที่ไม่ได้ปลูกเราก็ถอนทิ้งนะคะ จะได้ไม่มาแย่ง อาหารของต้นถั่วเรานะคะ อันนี้คือต้นถั่วนะคะเราเพาะไว้นะคะ แตกพอเริ่มแตกใบจริงใช่ไหมคะ ได้หนึ่งคู่ละ นี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่คือวิธีการของเรานะคะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับสวนที่ปลูกขายหรือใหญ่ๆก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้คือวิธีการปลูกผักสวนครัวไว้สำหรับกินภายในครอบครัวนะคะ เล็กๆนะคะ
ปลายหางช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็นปริมาณ ก็1ช้อนชาได้นะคะ นี่นะคะเราก็จะโรยใส่ไปในถังแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะซึมได้เร็วนะคะ จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้ของต้นไม้ของเราภายใน3วันนะคะ นะคะแล้วก็ จะเพาะถั่วไว้นะคะ5กระถางนะคะ อันนี้ต้นไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเราค่อยแยกเขาออก ไปไว้อีกกระถางหนึ่งในกระถางนี้เราก็ เนี่ยนะคะ ในกระถางนี้จะเอาไว้แค่ต้นที่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะโรยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยโรยๆรอบๆแบบนี้ นี่นะคะปลายหางช้อนแล้วโรยแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่า ใส่เยอะเกินไปไหมไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่ปริมาณนี้ตลอดนะคะ ในช่วง ผักสวนครัวของเราเล็กๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะนี่นะคะ ปลายหางช้อนนะคะ โรยๆไปเลยนะคะ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ ใช้ดีนะคะ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> แต่ใช้ดีก็เลยบอกต่อนะคะ ละลายน้ำได้ดีได้เร็วมากเลยนะคะ
หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ
อันนี้เราก็เพาะไว้จนเหลืองแล้วนะคะ <laughs> ขาดปุ๋ยแล้วตอนนี้นะคะ ก็มาใส่ปุ๋ย นะคะ พอหลังจากใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยย้ายไปลงกระสอบนะคะ เพราะว่าหน้าฝนชุกๆอย่างนี้เราต้องปลูกในกระสอบอย่างเดียวแล้วนะคะ เพื่อยก ความสูงให้เหนือจากดินนะคะ เราจะได้ ไม่เป็นพวกเชื้อราพวกมดแมลงต่างๆนะคะ จะได้หนีจาก แมลงร้ายทางดินนะคะ พวกเชื้อรานะคะ เนี่ยตัวสำคัญเลยนะคะ ถ้าเราปลูกในกระสอบก็จะยกขึ้นมาอีก ก็50 เซนนะคะ จากพื้นดิน เวลาฝนตกดินก็จะกระเด็นไม่ถึงผักของเราแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำนะคะ เพื่อละลายปุ๋ยนะ รดน้ำนะคะ รดน้ำไปเพื่อละลายปุ๋ย นี่นะคะ รดน้ำละลายปุ๋ยเลยนะคะ
ช่วงใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปใหม่ๆก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เพื่อละลายปุ๋ยให้ซึมลงดินได้ดีนะคะ ถ้าฝนตกชุกก็แค่รดแค่ล้างใบผักแค่นั้นนะคะ
เห็นไหมคะ จะเห็นว่าปุ๋ยที่เราใส่ไปละลายไปแล้วนะคะ ซึมลงไปแล้วนะคะ ไหนนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยเกล็ด ให้กับต้นผักสวนครัวของเราก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามหรือคำแนะนำหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ปลูกผักสวนครัวไว้กินนะคะ ที่ยังไม่รู้วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ วิธีการบำรุงนะคะ ตอนต้นเล็กๆ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ